เออ นี่ พ่อเทซอสใส่หนูทำไมคะ
พ่อก็กำลังจะกินเบรกฟาสต์ไง โอ้ย โอ้ย ไป กัญญาแกต้องชดใช้
ได้ค่ะ
รถนี่ ช่วยด้วยค่ะช่วยพวกเราด้วย
พี่คะช่วยช่วยเรา พวกเธอรีบขึ้นรถมาเร็ว
โถ่เว้ย
ที่รัก หัวของคุณไปโดนอะไรมาเหรอคะ
ก็โดนลูกสาวคนโตของคุณตีหัวไง
ฮะ นี่ยายกัน เขาทำแบบนั้นจริงๆเหรอคะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ว่าคนเงียบๆเรียบร้อยแบบยายกันเนี่ย จะกล้าลงไม้ลงมือกับคุณก่อน
ผมว่าแล้ว ว่าคุณต้องไม่เชื่อ ใช่สิ เรามันก็แค่คนนอก ไม่เหมือนกับลูกของคุณหรอก
เออ ใครบอกล่ะคะ ว่าคุณเป็นคนนอก ตอนนี้คุณเป็นสามีของฉัน แล้วก็เป็นคนที่ดูแลทุกคนในบ้านด้วย ฉันเชื่อคุณค่ะ
งั้น ถ้าลูกสาวคุณกลับมา คุณลงโทษเขาหน่อยนะ เพราะไม่อย่างนั้นต่อไปอ่ะ เขาจะไม่เคารพผมก็ได้นะ
ได้สิคะ ว่าแต่ ยายกันกับยายฟองเขาหายไปไหนล่ะคะ ตั้งแต่ฉันมายังไม่เห็นเลย
ก็วิ่งหนีความผิดออกจากบ้านไปแล้วไง ปล่อยให้ผมต้องลากสังขารไปทำแผลคนเดียวเองเนี่ย ลูกสาวคนนี้มันแย่จริงเลย ถ้าเขากลับมานะ คุณจะสั่งสอนเขาหน่อยแล้วกัน ผมไปนอนพักก่อนละ
นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ย ลูกสาวฉันเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ ยายการยายฟอง นี่ยายการยายฟองยังไม่กลับมาอีกหรอ
เชิญคนไข้คนต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นั่งก่อนค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็ดีค่ะคุณหมอ แต่เวลาจะลุกจะนั่งก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
เป็นปกติค่ะ ช่วงวีคท้ายๆก็แบบนี้ละค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ไม่ทราบว่ามีเรื่องเครียดหรือเปล่าคะ
มันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือหมออยากจะแนะนำนะคะว่าช่วงนี้คุณแม่พยายามอย่าเครียดนะคะ ต้องอารมณ์ดีเข้าไว้ค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อลูกในครรภ์ได้
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปตรวจการเต้นหัวใจของเด็กบนเตียงเลยค่ะ
ค่ะ โอ๊ย โอ๊ย
พยาบาล พยาบาล มีใครอยู่ข้างนอกไหม เข้ามาดูคนไข้หน่อย คนไข้จะคลอดแล้ว
หนูช่วยเองค่ะ แม่
แม่เหรอ อ๋อเอางั้นดีเลย เธอช่วยประคองแม่ของพวกเธออะไปไว้บนเตียงเร็ว เร็วเข้า ไป
ค่อยๆลุกค่ะ
แม่อย่าเพิ่งลุกนะคะ แผลแม่ยังไม่สนิท เดี๋ยวมันจะปริได้อะค่ะ
อ๋อ ใช่ เออ แล้วนี่น้องอยู่ไหน อ๋อ น้องปลอดภัยดีไหมลูก
น้องปลอดภัยดีค่ะ แต่ว่า น้องคลอดก่อนกำหนดก็เลยตัวเล็กไปหน่อย แต่ว่า หมอพิมพ์ส่งน้องไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วนี่ แม่อยู่ที่ไหนอะ ทำไม แม่ถึงไม่ได้อยู่โรงพยาบาลกับน้องล่ะ
แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ หมอพิมพ์เขาดูแลน้องเป็นอย่างดี ส่วนแม่ก็ อยู่ในที่ที่ปลอดภัยดีแล้วค่ะ
ที่ที่ปลอดภัยงั้นเหรอ ลูกหมายความว่ายังไงอะ
แม่คะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่บ้านของหมอพิมพ์ค่ะ
แล้ว แล้วทำไมเราต้องอยู่ที่บ้านของหมอพิมพ์ด้วยล่ะ ทำไมเราถึงไม่กลับไปอยู่ที่บ้านของเราล่ะลูก
แม่คะ ต่อไป พวกหนูจะไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแล้วนะคะ
ทำไมล่ะลูก
เพราะว่า หนูไม่อยากให้น้อง โดนพ่อเลี้ยงใจร้ายคนนั้นรังแกอีกแล้วค่ะ
โธ่ ฟอง ฟองลูกแม่ ฟอง แม่ขอโทษนะลูก หนูเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนไหมลูกมันทำอะไรหนูไหม ฮะ
หนูไม่เป็นไรค่ะแม่
กัน แม่ขอบใจหนูมากนะ ที่ดูแลปกป้องน้องเป็นอย่างดี ต่อไป แม่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายพวกเราอีก แต่
แต่อะไรเหรอคะแม่
แต่ว่าเราจะมาอาศัยอยู่บ้านคนอื่นเขาแบบเนี้ย มันไม่ได้นะลูก แม่ว่าเราไปหาบ้านเช่าดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ บ้านหลังเนี้ยมีตั้งหลายห้อง อีกอย่างฉันก็อยู่คนเดียวเหงาจะตาย ถ้าเกิดว่ามีพวกคุณเนี่ยมาอยู่ด้วย น่าจะอบอุ่นดีนะคะ
ขอบคุณนะคะหมอพิมพ์
ขอบคุณนะคะ
มากเลยค่ะ